คุณผู้ชมค่ะเรียกได้ว่าเรื่องนี้นะคะทำเอาเป็นที่ถกเถียงกันทั้งโซเชียลอีกแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องราวของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับสาวแพรวพราวแสงทองนะคะที่ต้องบอกได้เลยค่ะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งคู่เนี่ยนะคะก็ได้มีการขึ้นศาลเยาวชนและครอบครัวค่ะเพื่อที่จะมาหาข้อตกลงกันนะคะในการเลี้ยงดูลูกละค่ะคุณผู้ชมและหนึ่งในนั้นเนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็เป็นเรื่องของการถ่ายรูปภาพหรือคลิปวิดีโอน้องนาริตะและน้องโตเกียวเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งบุคคลที่สามารถถ่ายรูปภาพหรือคลิปวิดีโอและก็นำมาโพสต์ในโลกโซเชียลได้นะคะนั่นก็คือคุณแม่คุณพ่อแล้วก็ป้าแจ๋วนั่นเองเลยค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าใดๆเนี่ยสิคะคุณผู้ชมค่ะล่าสุดเลยเนี่ยทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือหนุ่มบิ๊กทิติวุฒิวารุณค่ะคุณผู้ชมค่ะเขาก็ได้มีการไปรับน้องโตเกียวค่ะหลังจากที่สาวแพรวพราวแสงทองนะคะได้มีการเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศแหละค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าใดๆแล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะทางด้านสาวโกกิน้องของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยก็ได้มีการโพสต์รูปภาพหลานค่ะคุณผู้ชมผ่านทางโซเชียลส่วนตัวของเจ้าตัวเองเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าใดๆแล้วเนี่ยนะคะพอเข้าไปส่องโซเชียลของสาวโกกิแล้วเนี่ยก็ไม่มีรูปภาพดังกล่าวแล้วแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่านี่เลยค่ะคุณผู้ชมทางเพจยายอัญชันแม่อีบิ๊กค่ะเขาก็ได้มีการโพสต์ข้อความไว้นะคะว่าแม่พ่อและป้าแจ๋วไม่ใช่หรือที่เอาน้องมาลงได้ส่วนอีเอียงมันเป็นใครไม่เคยได้เลี้ยงหลานสักทีแถมยังหาเรื่องกัดแม่เขาและญาติพี่น้องเขาอีกและนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะทางเพจยายอัญชันแม่อีบิ๊กเนี่ยเขาก็ได้มีการโพสต์ข้อความไว้อีกนะคะว่าเรียกร้องความเห็นใจโถอีเอียงลุงกับป้าเขาเลี้ยงมาตั้งแต่เกิดกูเห็นแต่พวกมึงถอนงอกเขาอีเด็กมีปัญหาส่วนอีจุดจุดจุดไหนมึงว่ามึงไม่รู้จัก ติ๊กต็อก ไงตอนไปพบผู้จัดการไก่แจ้โถโถอีจุดจุดจุดและคนอย่างมึงแช่งใครไม่ขึ้นหรอกเพราะจิตใจมึงสกปรกโสโครกมึงรอวันพวกมึงพินาศเถอะอีลิ้นสองแฉกและนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมทางด้านเพจยายอัญชันเนี่ยนะคะก็ได้มีการโพสต์รูปภาพค่ะคุณผู้ชมค่ะที่สาวโกกิเนี่ยได้มีการโพสต์ข้อความร่ายยาวเอาไว้นะคะหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยได้มีการลงรูปภาพน้องโตเกียวแล้วก็ได้มีการลบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะโดยมีข้อความค่ะว่าเจตนาวันนี้เนี่ยคือบินไปรับหลานไอเราก็คิดว่าแค่พี่ชายไปคนเดียวคงจะถือของไม่ไหวเพราะเด็กเวลาเดินทางของก็จะเยอะและต้องดูแลเป็นพิเศษเผื่อพี่ไปเข้าห้องน้ำเราก็ยังสามารถช่วยดูแลแบ่งเบาได้บวกกับเราเนี่ยก็ไม่ได้เจอหน้าน้องตั้งแต่มิถุนายนเราเห็นก็เอ็นดูพัฒนาการของหลานถ้าการที่โพสต์แค่รูปหลานมันไม่สามารถทำได้หนูก็ยินดีลบภาพออกค่ะดูคนให้ดูที่เจตนาเถอะค่ะอย่าสักแต่จะแซะจะด่าเพียงเพราะคำว่าเกลียดหรืออคติมันเหมือนคนไม่มีความคิดเกินและนอกจากนี้นะคะเหล่าชาวเน็ตเนี่ยเขาก็ได้มีการคอมเมนต์ตอบกลับค่ะว่าอีอัญชันมันโพสต์ในตอตอสงสัยแต่ละวันคงจะไม่ได้กินข้าวเป็นอาหารน่าจะกินจุด จุดแทนข้าวขอให้ชีวิตมันพบเจอแต่ความโชคร้ายตลอดปีและตลอดไปนะจ๊ะสาธุสาธุและนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ได้มีรูปภาพนะคะที่ชาวเน็ตเนี่ยได้มีการคอมเมนต์ค่ะว่าทำไมคนนอกถ่ายลูกเขาได้หรอเห็นข้อตกลงในศาลคนถ่ายได้คือพ่อแม่และป้าเด็กเท่านั้นไม่ใช่หรือหรือเข้าใจผิดงานนี้นะคะก็มีคนมาตอบค่ะว่านี่การแชร์ค่ะแชร์ได้ส่วนเพจที่ลงเป็นเพจแม่แพรวแล้วคนที่ลงคือป้าแอนแม่แพรวให้ป้าแอนเป็นแอดมินเพจนี้ลงคลิปแทนแม่แพรวได้ทุกอย่างค่ะโอ้โหคุณผู้ชมค่ะเรียกได้ว่างานนี้นะคะสาวโกกิเนี่ยเขาเห็นหลานนะคะมีพัฒนาการที่ดีเห็นหลานน่ารักน่ารักแบบนี้เนี่ยเขาก็อยากถ่ายรูปภาพโพสต์ลงเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้นะคะต้องบอกได้เลยค่ะว่าถ้าหากเข้าไปส่องก็จะไม่เจอรูปภาพดังกล่าวแล้วละค่ะคุณผู้ชมค่ะ